สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องกกและพี่น้องป้องปายนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะมื้อนี้ พร ภิรดีนะคะ มาไลฟ์สดยามพี่ยามน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ เป็นจังใดแน่พี่น้องเฮาเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ ทักทายกับพี่กับน้องช่วงบ่ายๆนะคะ ถามข่าวถามข่าวพี่น้องมื้อนี้ฟ้าครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ พร ภิรดีขออนุญาต ว้าวใส่กางเกงขาสั้นด้วยนะคะ เพื่อพี่น้องสิให้ได้เบิ่งนะคะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ คือมื้อนี้พี่พรสิมาเว้าเรื่องความสวยความงามนะคะ ให้พี่น้องฟังแล้วก็เรามาแชร์ประสบการณ์ผิว พี่น้องใส่ครีมทาผิวแล้วเป็นยังไงหลังจากหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนนะคะ แล้วก็พี่น้องใส่ครีมนี่ค่ะเมลัสแคร์แล้วเป็นจังไดนะคะ เกี่ยวกับสิวฝ้ากระ สองถึงสามเดือนนะคะ นี่ค่ะ พี่พรก็ใช้เหมือนกันเมลัสเมลัสแคร์นะคะ อันนี้เป็นครีมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีให้พี่น้องนะคะ เซรั่มตัวนี้ค่ะเซินเมลัสแคร์ Repair Serum นะคะ อยากหน้าอิ่มแน่น หน้าเด้งแน่นอิ่มฟูดูอ่อนเยาว์นะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มค่ะ ตัวนี้สิเฮ็ดให้กระชับผิวหน้า อื้อหือ ผิวหน้าสดใสนะคะ แล้วก็หน้าเด้งแน่น นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องที่มีกลิ่นโตนะคะ หรือว่าพี่น้องที่มี เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังคือพี่น้องไปตากแดด เอ้า พี่น้องเฮ็ดงานกลิ่นตัวแรงมาก บางคนย่างเข้าไปใกล้ เขาเจ้าสิบ่ค่อย บ่ค่อยบอกพี่น้องเดะว่า อุ๊ย อื้อหือ เต่าเรียกแม่ ประมาณนี้นะคะ กลิ่นแรงมากนะคะ นี่ค่ะ น้ำหอมแห้งตัวนี้พี่พรใส่มายี่สิบปีแล้ว ยี่สิบปีอีหลีค่ะ นี่ค่ะ ดีอีหลีเด้ อันนี้เอามาบอกพี่บอกน้องนะคะ หรือว่าบางคนใส่อยู่พี่น้อง น้ำหอมแห้งนะคะ ตัวนี้เลยก็มีนะคะ มีให้ หรือ มาแล้วพี่น้อง นางเอกของเราวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เปียวเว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 วเกี่ยวกับความขาวเลยนะคะ อันนี้เกี่ยวกับความขาวเลยค่ะ มื้อนี้ที่พี่พรขออนุญาตใส่กางเกงขาสั้นมานั่งให้เว้าจากับพี่กับน้องนะคะ อยากให้ดูความเปลี่ยนแปลงของผิวนะคะ นี่ค่ะ โสมโกลพี่น้องพี่พรใส่มาตั้งแต่เริ่มขายนะคะแล้วก็จะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะนมหอมตัวนี้นะคะ เป็นน้ำนมค่ะเป็นครีมทาผิวเป็นเกี่ยวกับเอ่ออันนี้เป็นน้ำนมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นโสมนะคะโสมอ่อนๆค่ะ ใช้คู่กันเลยนะคะอันนี้เคล็ดความสวยจริงๆค่ะพี่พรใส่นี่แค่สองเดือนกว่านะคะใส่คู่นี่ตอนแรกใช้ตัวนี้ตัวเดียวมานะคะประมาณสองเดือนกว่าคือกันแล้วมาเริ่มใช้ตัวนี้คู่กันนะคะ อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ย พี่น้องเบิ่งผิวนะคะอันนี้ ความจริงเลยนะคะ ดูผิวค่ะ ดูความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูความเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นด้วยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือหมายถึงว่า เอ่อพี่พรใส่มานะคะ มันขาวอีหลีขาวแบบได้ผลเราเราก็จะบ่ได้ไปเพิงอิหยังทั้งนั้นนะคะอันนี้ใช้จริงๆค่ะอาบน้ำเช้าแลงพี่น้องทาเลยนะคะบางคน สิทาจนแบบทั้งวันก็ได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าบ่ได้ปานนั้นนะคะใช้แค่เช้าเย็นนะคะเช้าอาบน้ำตอนเช้าก็ทาค่ะ พี่พรใส่เบิดนะคะยามมื้อเช้าอาบทาฮอดหน้าเด้พี่น้องไม่แพ้ไม่อะไรเลยค่ะทาหน้าปกตินะคะปกติเราสิเป็นคนบ่ค่อยเอ่อมักมายกับพวกเอ่อครีมกันแดดพวกหยังนะคะเพราะว่ามันสิเหนียวเหนอะหนะนะคะใช้แค่โลชั่นทาผิวตัวนี้เลยทาทุกอย่างตั้งแต่ใบหน้าน้ำผิวน้ำแขนน้ำขานะคะใส่อันนี้เลยค่ะคู่กันแค่สองตัว นะคะเดี๋ยวราคาจะบอกอีกทีนึงนะคะสุดยอดจริงๆค่ะขาวอีหลีพี่น้องขาวแบบแตกต่างเลย ขาวแบบ แบบเห็นผลน่ะ บ่ได้ขาวธรรมดาคือตั้งแต่พี่พร เป็นเขาเอิ้นว่าเริ่มรักษาผิวพรรณมาเนาะเป็นคนที่บ่แม่นคนขาวเดะพี่น้องเป็นคนผิวกลางๆเป็นคนผิวแบบว่า สิให้คล้ำสิให้ดำก็บ่แม่นนะคะแต่เกลี้ยงซื่อๆแต่ว่าพอใช้ อันนี้แล้วนะคะ โสมโกลกับครีมนมตัวนี้พี่น้องมันเป็นอีหยังที่แบบว่ามันแตกต่างมันมันขาวแบบเห็นๆแบบ เอ่อ ขาวแบบผิดปกติแล้วขาวเนียนด้วยนะคะขาวเนียนด้วยเห็นเส้นเห็นเอ็นเลยพี่น้องขาวใสนะคะขาวใสพี่น้องพี่น้องเบิ่งค่ะนี่นะคะ ขาวใสเลย อืม นะคะขาด้วย ขาวนะพี่น้องขาวใสค่ะ นะคะ อืมนี่เลยค่ะ บัดนี้พี่น้องเรื่องสบู่เนาะเอาเรื่องสบู่นี่ค่ะสบู่ก็ตัวเดิมของเรานะคะสบู่ กาแฟผสมขมิ้นชันนะคะ ของพิซซี่ อันตัวนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ อาบน้ำฟอกสบู่ตัวนี้ค่ะ เป็นสบู่สครับนะคะ นี่ค่ะ สบู่สครับสามก้อนร้อยพี่น้องนี่ อยู่ในเอ่อช็อปของเฮามีพี่น้องถามเข้ามาเลย ต้องการแบบใดนะคะ มีครีมรักษาสิวฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ มีรัดแคร์ครีม ยังขายคือเก่า มีทุกอย่าง มีแป้งน้ำหอมแห้งเออน้ำหอมแห้งสำหรับเอ่อเต่าเรียกแม่คนที่มีกลิ่นเต่าแห้งๆนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ พี่น้องอาจสิบางคนสิใช้เป็นประจำแล้วก็มีนะคะ แต่คนที่ไม่เคยใช้ แม่พรขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะนะคะ นี่ พี่น้องเชื่อบ่ว่าใช้มายี่สิบปีบ่เหนียวเนื้อหนาเป็นแป้งฝุ่นธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นน้ำหอมแห้งที่เฮาใช้แล้วสิสบายโตสิบ่เหนียวสิบ่หยังใส่เสื้อผ้าหน้าแพรสิบ่อึดอัดสิบ่สิบ่แบบ โอ๊ย เป็นหยังคือเป็นเอ่อจักแร้เมียกๆใส่แล้วบางคนเขาไปใส่พวกเอ่อลูกกลิ้งลูกหยังสิแพ้สิจักแร้ดำนะคะ อันนี้ไม่ดำเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่จะให้พิสูจน์ทุกอย่างเลย อันนี้นะคะ ให้พิสูจน์เลยว่าตัวนี้ขาวจริงๆ เทิงขาว เทิงอยู่ได้เบิดมื้อบ่มีกลิ่นโตเลยแปลกอีหลีนะคะ จริงๆ อันนี้ขาวจริงๆค่ะให้ดูเลยนะเห็นไหม ไม่ดำไม่อะไรเลยนะคะ ขาวมาก นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นคนบ่อ้วนนะคะ จะประมาณนี้ตลอดเวลาค่ะ แต่อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าความเปลี่ยนแปลงมันสิประมาณใดนะคะ ที่เราใช้เครื่องสำอางในช็อปของเราค่ะ อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อันนี้ขาวจริงๆ แล้วก็ใส่ประจำพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องอยากได้อันใด หรือพี่น้องสงสัยตัวใดนะคะ สอบถามเข้ามาเลยในภิรดีช็อปของเราค่ะ หรือพี่น้องสอบถามแชทส่วนตัวมาเลยค่ะนะคะสิแนะนำให้ทุกอย่าง อันนี้ใช้เองทุกอย่างค่ะ ใส่เองมาบอกพี่บอกน้องเองว่าประมาณใดนะคะ พี่น้องอย่าหยุดอย่าหยุดสวย แล้วก็ทุกอย่างในนี่บ่มีแนวแพงเลย มิตรใส่แล้วคุ้มค่า คุ้มกับราคา ราคานิดเดียวพี่น้องราคาบานๆแต่ว่ามันคุ้มค่าอีหลี มันบ่แพ้นะคะ ขนาดโลชั่นทาผิวนี่ เอาโลชั่นทาผิวทำให้ผิวขาวเนียน หัวเข่าก็บ่ดำบ่แหล่พี่น้องสิเนียนได้กันไปเลยนะคะ แล้วก็ทาหน้าก็ได้บ่แพ้บ่หยังนะคะ กลางคืนพี่น้องบ่อยากทาก็ได้ หรือพี่น้องสิกลางคืนอาบน้ำแล้วทาครีมปกติทั่วไปของเฮานี่ล่ะนะคะ อาจจะมีแรดแคร์หรืออาจจะใช้เซรั่มก็ได้ แต่ว่ายามมื้อเช้าตื่นขึ้นนะคะ ทาเลยพี่น้อง ให้เวลาจักคาบหนึ่งก็ได้ ทาโลชั่นตัวนี้แทนลงไปตามตัวเลยค่ะ ทาหน้าทาข้อ ทาแขนทาขานะคะ อือหือ มันขาวจริงๆพี่น้อง ขาวบ่แม่นธรรมดาเดะ ขาวแบบเปลี่ยนเลย เปลี่ยนไปเลยค่ะนะคะ นี่ล่ะเอามาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักนะคะ เป็นไดพี่น้องเฮา อืม เอ่อ เศรษฐกิจแบบนี้หรือสถานการณ์จั่งซี้พี่น้องอยู่บ้าน อยู่บ้านก็ให้ดูแลเจ้าของ แล้วก็ออกไปข้างนอกใส่แมสด้วย ล้างมือด้วยเจลล้างมือเรื่อยๆนะคะล้างบ่อยๆเนาะ แล้วก็บ่จำเป็น แม่พรก็อยากแนะนำว่าบ่อยากให้ออกไปไสนะคะ อยากให้อยู่บ้าน เราอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านกับลูกสาวนะคะ เดี๋ยวนางก็เข้ามาแล้วนางจะบอกว่าจะมาร้องเพลงด้วย แต่บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดนะคะ นางบอกว่าอยากร้องเพลงอยู่ แต่ถ้าไม่ไม่ร้องก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ แล้วแต่นางบ่ได้บังคับเนาะ มื้อนี้มาแนะนำสิ่งดีๆกับพี่กับน้อง ประสบการณ์ที่เราใช้ด้วยตนตนเองใช้เอง ใช้เองบอกต่อเอง ปากต่อปาก พี่น้องอย่าลืมแชร์ซอยในเด้อนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแชร์จากพี่จากน้องมีประโยชน์หลายนะคะ แชร์บอกพี่บอกน้องบอกทุกๆคนนะคะว่านี่ค่ะ เครื่อง เครื่องสำอางของเฮาในช็อปภิรดีช็อปใช้เองจากประสบการณ์เองนะคะ แล้วก็มาบอกพี่บอกน้องว่ามันได้ผลอีหลีค่ะ อยากให้พี่ให้น้องได้งามนะคะ ทุกคนเฮาต้องสวยเด้ ห้ามให้เจ้าของผู้ร้าย ถึงแม้ว่าเฮาอยู่บ้านยิ่ง เฮาอยู่บ้านจั่งซี้นะคะ ยิ่งต้องดูแลตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว มาแล้ว <laughs> ยิ้ม
แม่พรุ่งพรุ่งนี้นะคะเป็นวันเกิด
ว้าวเหรอ
วันเกิดแม่ค่ะ
โอ้ยค่ะ อืม ขอบคุณพี่น้องร้อยกว่าคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ขอให้ทุกคนอวยพรให้แม่ด้วยนะคะ
โอ้โฮ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม บ่เป็นหยังลูก บ่เป็นหยังนะคะ เราขอกำลังใจจากพี่จากน้อง ให้กำลังใจ แล้วก็อุดหนุนสินค้าของเรา แล้วก็ให้กำลังใจติดตาม เอ่อ YouTube ของช่องพร ภิรดีลำเพลิน Official แค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราไม่ทิ้งกัน แล้วก็เราจะสู้สู้สู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เราต้องผ่านวิกฤต เอ่อ ตรงนี้ไปให้ได้ทุกๆคนนะคะ ดูแลตัวเองด้วย สวัสดีน้องนุ่นนะคะ ว้าว ให้กำลังใจตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหลายๆคนพี่น้องนะคะ สวัสดีเด้อ มื้อนี้ขออนุญาตโชว์กางเกงขาสั้นนะคะ อยากให้พี่น้องเห็นผิว ปัดสิว่า โอ๊ย จะแม่นเว้าเหลือเชื่อเนาะ จะแม่นเว้าเกินเนาะ อยากขายสินค้าบ่แม่นเด้น้อง บ่แม่นเลย อันนี้พี่พรเป็นคนบ่ บ่ บ่เป็นคนเว้า เขาเอิ้นว่าเป็นคนไม่พูดเกินจริงนะคะ เว้าตามความจริง ตามประสบการณ์ที่เจ้าของใช้มา แล้วก็มันเป็นจั่งใด เห็นผลบ่เห็นผลเราก็สิมาบอกพี่น้อง ถ้าไม่เห็นผลไม่บอกแน่นอน แล้วก็สิบ่ให้พี่น้อง สิบ่อวดผิว สิบ่อิหยังนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เห็นผลแล้วไม่อยากอวด อวดก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เว้าความจริงคันอันใดดีก็อยากให้พี่น้องใช้นำมันบ่ได้แพงเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีแนวแพงคันมันคุ้มพี่น้องว่าบ่คันมันคุ้มมันบ่แพงดอกแม่นชุดละหลายๆหมื่นหลายๆพันพี่น้องก็กล้าซื้อคันมันเห็นผลนะคะอันนี้มีแต่ราคาบ้านๆบ่มีแนวแพงจักอย่างนะคะในช็อปของเรานี่ค่ะทุกอย่างราคาแตะต้องได้แล้วก็ราคามีแต่คุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะมันบ่แพ้พี่น้องเพราะว่าใช้เอง
อ๋อพัดลม
คันแพ้สิบอกเลยว่าแพ้ตอนนี้หน้าไม่มีฝ้าเลยนะคะหน้าไม่มีฝ้าไม่มีสิวไม่มีอะไรเลยค่ะหน้าดูดีขึ้นนะคะน่ะเด้งแน่นนะคะเพราะว่าใช้ทุกตัวเลยลองมาทุกตัวว่าสิเป็นเซรั่มก็ใช้ครีมเมลัดแค่ใส่ตั้งแต่ขายที่แรกนะคะตอนนี้ไม่มีสิวไม่มีฝ้าแล้วก็กล้าสามารถเอาครีมทาผิวตรงนี้น่ะที่ว่าชะโลมไปนำแขนนำขาเรานี่พี่น้องทาใบหน้าก็ได้เอองงหม้องนี้ล่ะงงว่าใช้แล้วมันไม่แพ้ไม่อะไรเลยมันใช้ได้ทุกอย่างแต่ว่าอยู่ที่ว่าพี่น้องสิทาบ่นะคะอันนี้ก็คือเจ้าของทาพี่น้องบ่ทาก็บ่เป็นหยังนะคะแนะนำว่าใช้ทาผิวหน้าก็ยังได้เลยนะคะมันเป็นคล้ายๆว่าอืมหอมอ่อนๆคือจั่งเอ่อคือจั่งโลชั่นเด็กน้อยไปจั่งซี้แหมทาแล้วมันคิดว่าเราคิดว่าเออทาโลชั่นเด็กน้อยไปจั่งซี้มันเบิ่งมันเบิ่งทาแล้วใช้แล้วมันเย็นสดชื่นค่ะใช้แล้วมันบ่เหนียวเหนอะหนะสบายตัวนะคะใช้ได้ทุกอย่างเลยในนี้มีทั้งสบู่มีทั้งเอ่อแนวทากลิ่นเต่าดับกลิ่นเต่าบ่ให้เต่าเรียกแม่ <laughs> นะคะมีทั้งทำให้ผิวขาวใสเนียนเนียนแบบเนียนเนียนเนียนแบบว่าเขาเอิ้นว่าขาวบ่หลอกแหมพี่น้องขาวแบบธรรมชาตินะคะขาวจริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขาวไม่ได้หลอกๆเดะบางคนว่าเอ้าเอ่อขาวแบบใดขาวคักโพดติขาวจนแบบเอ่อหลอกบ่จ้ะขาวธรรมชาตินี่ล่ะขาวแบบว่าเออผิวเราก็ได้ส่ำนี้ล่ะหมายถึงว่าบ่แม่นคนที่แบบว่าบ่แม่นคนที่ขาวเกินไปเป็นคนผิวกลางๆนะคะแต่ใช้แล้วมันมันแปลกแต่เราก็แต่เราเองก็คิดว่าเจ้าของเอ้าคือขาวขึ้นคักแท้คือในในชีวิตจริงจริงๆแล้วเป็นศิลปินมานี่พี่น้องเป็นคนบ่ค่อยได้ดูแลผิวพรรณเลยแล้วเป็นคนบ่บ่แม่นขาวเป็นคนปานกลางซื่อๆผิวกลางๆนี่ล่ะแต่ทุกวันนี้นะคะมันขาวจริงๆค่ะขาวจนเจ้าของก็ยังงงเลยว่าเฮ้ยขาวได้จั่งใด <laughs> นะคะอีหลีอันนี้คือเว้าความจริงให้พี่น้องฟังนะคะหรือว่าถ้าใครสนใจก็ทักแชทมานะคะทักเข้ามาถามเลยนะพี่น้องว่าเอ่อคู่เคล็ดลับความขาวนี้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวพี่พรสิบอกแม่พรสิบอกค่ะ และสินค้าในช็อปของเฮาทุกอย่างในนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่มีโปรโมชั่นไหมนะคะ ถามเข้ามาเลยพี่น้อง ทักแชทเข้ามาเลยนะคะ หรือพี่น้องทักเข้าไปในพิรดีช็อปของเราก็ได้นะคะ หรือพี่น้องสิโทรศัพท์เบอร์นี้ก็ได้พี่น้อง ศูนย์แปดเก้า เอ่อ ศูนย์ เอ่อ ศูนย์เก้าแปดสิคะ ศูนย์เก้าแปด สาม อ่า ศูนย์เก้าแปด สี่สามแปด สามสามหกหก ศูนย์เก้าแปด สี่สามแปด สามสามหกหก ก็ได้ค่ะ โทรเลยนะคะ เบอร์ช็อปของเราค่ะ นะคะ ทุกอย่างพี่น้องอยากได้หยังบอกมา หรือพี่น้องต้องการที่แบบว่า เออ ถามว่ามีอันนี้ อันนี้ อันนี้บ่นะคะ ถามเขามา อยากได้จังซี่นะคะ เขาก็สิพยายามหามาให้พี่น้องค่ะ แต่ว่าสิ่งพวกนี้ที่อยู่ในช็อปของเราที่โชว์ให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่นะคะ ว่าสิเป็นเมลัดแค่ว่าสิเป็นเซรั่ม เอ่อ เซรั่มเมลัดแคร์รีเพียเซรั่มของเรานี่ค่ะ ว่าสิเป็นน้ำหอมแห้ง ว่าสิเป็นสบู่ ว่าสิเป็นครีมทาผิวทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ ล้วนแต่เราใช้เอง ใส่เองบอกต่อเองโฆษณาเอง ให้พี่น้องได้รู้จักว่านี่ล่ะ ผลของการใช้แล้วเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผิวขาค่ะ ขานะคะ โอเค ขาค่ะ โอเคกะขาวได้ส่ำนี้พี่น้อง ก็หมายถึงว่าขาวแบบ เอ่อ ขาวแบบว่าทำให้เราพอใจบ่แม่นขาวแบบ เออบ่แม่นว่าใส่แล้วอยู่ซื่อๆอยู่ โอ๊ยบ่เห็นผลหยังเลย อันนี้คือบอกเอามาแนะนำนะคะ อันนี้เราเห็นผลจริงก็เลยมาบอกต่อค่ะ ขาวจริงๆนะคะ โอ้สุดยอด แค่นี้พี่ละดีก็พอใจแล้วบ่แม่นว่าเวอร์วังอีหยังมากมายนะคะ โอเค หน้าก็ไม่มีสิวมีฝ้าแล้วนะคะ ฝ้าก็เบิดบ่มี หลังจากที่เคยเจอมรสุมฝ้ามาหลายปีนะคะ ไม่มีแล้ว โอเคนะคะ ฝากกับพี่กับน้องนะคะ ฝากไว้นำแน่สำหรับช็อปของเฮาค่ะ สินค้าต่างๆ เรามีนะคะ มีให้ค่ะ ถามเข้ามาเลยนะคะ ติดตาม YouTube ของเฮานำแน่พี่น้องนะคะ สนับสนุนดูแลให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ พรพิรดีลำเพิด เอ่อ ช่องพิรดีลำเพลิน Official ค่ะนะคะ
ไม่ใช่พรพิรดีลำเพลิน Official
เออใช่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 โอ้ยมันไม่สับสนกับช็อปด้วยนะคะ พิรดีช็อปนะคะ ดูแลความสวยความงามพี่น้อง หรือพี่น้องสิเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพรพิรดีลำเพลิน Official ก็ได้นะคะ อุดหนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องอย่าถิ่มกันเด้อนะคะ มีอะไรสอบถามเข้ามาได้ค่ะนะคะมื้อนี้มาบอกพี่บอกน้องไลฟ์สดถามพี่ถามน้องถามข้าวถามข้าวแนะนำสินค้าดีๆให้กับพี่กับน้องนะคะซ้ำนี่ล่ะเนาะ อย่าลืมนะไปติดตามเด้อพี่น้องสิมาไลฟ์สดยามพี่ยามน้องตลอดเนาะบางมื้อก็สิมีการร้องเพลงให้ฟังบางมื้อก็สิมานั่งกับนางตัวน้อยๆลูกสาวหล่านะคะแต่วันนี้นางบอกว่าจะมาร้องเพลงไหมคะวันนี้จะร้องเพลงไหมเพลงอะไรคะเพลงอะไรคะหืม
อืม
เพลงอะไรเอ่ยจะร้องไหม
อื ม
ถ้าไม่ร้องแม่จะปิดคลิปแล้วนะเออแม่จะปิดไลฟ์สดแล้วนะ
ร้องอะไรดีอะแม่แม่อยากให้หนูร้องเพลงอะไร
ร้องอะไรร้องอะไรปิ้วปิ้วอุ้ยนี่พี่น้องติดตามเขาสองร้อยกว่าคนเลยได้ลูกหนูจะร้องไหมล่ะ
จะให้ร้องเพลงอะไรให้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 ทุกคนพูดมาให้ทุกคน
โอเคเนาะพี่น้องเฮาเนาะ
ให้ทุกคนโหวตมานะคะ
โอ้ยอยากให้โหวตไปอยากให้พี่น้องอยากให้เพิ่นได้อยากให้โหวตเสียเพิ่นร้องเพลงอีหยังว่าจังซี่ล่ะอีหล่าสิร้องเพลงอีหยังหืมสิร้องเพลงอีหยังมาแม่จะร้องไหมนะคะเอ่อสำหรับเรื่องการเรื่องงานพี่น้องเฮาตอนนี้เฮาบ่ทันได้รู้ว่าสิเป็นสถานการณ์มันสิประมาณใดพี่น้องเนาะคันได้ออกงานพี่น้องก็กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเฮาเด้
โหวตมาเลยนะคะจะเอาเพลงอะไร
อ นะคะอุ้ยสิให้ร้องเพลงหยังพี่น้องเพิ่นถามนี่นะคะลูกสาวเพิ่นถามว่าสิร้องเพลงหยังเพิ่นว่านะคะนีน่าจ๋าแม่ถามหน่อยอันนี้นีน่าได้ใช้กับแม่ไหมคะ
ใช้ค่ะ
นี่
คือขามากมาแม่
อันนี้ได้ใช้ไหมนี่ค่ะเดี๋ยวเอาจังสินีน่าหนูไปเอาหลอดนั้นมาหนูไปเอาหลอดนั้นมาที่ที่แม่ใช้ประจำมาสิท่าพี่น้องเบิ่งนะคะว่ามันประมาณไหนเนื้อครีมเป็นอย่างไรนะคะ
อยากใช้อ่ะ แม่จ๋าแม่หนูใช้ด้วยได้ไหม
เพราะว่าคู่นี้นี่คู่นี้แม่พรใช้ประจำเช้าเย็นกับน้องนีน่าค่ะ
แม่ หนูขอใช้ด้วยใช้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ ขอใช้ด้วยโอเคเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งอ่ะนีน่าขยับมาตรงนี้โอเคค่ะอ่ะนี่นะคะสมโกรค่ะเราไม่ต้องเราเอาเอาเอาประมาณว่าจังสี่พี่น้องเอาเอาเนื้อครีมมันเอ่อพอเหมาะกันค่ะนะคะนี่ค่ะโอเคนะคะแล้วก็แล้วก็หยดตรงนี้ใส่ด้วยนี่นี่นะคะ
นี่อย่างนี้นะคะ
ค่ะผู้ลางคนพี่น้องผู้ลางคนก็จะเอาใส่นะคะก็จะเอาสีเอาบีบใส่ขวดขวดเอ่อที่ที่เป็นปุ่มนะคะขวดน้อยๆประมาณขนาดพกก็ได้นะคะหรือพี่น้องสิเอาเป็นเอ่อผสมใส่ในขวดเดียวกันก็ได้นะคะแต่ว่าพี่พรเพิ่นมักเทใส่มือค่ะเฮาสิกะเลยเฮาสิกะถือเลยว่าปริมาณประมาณใดเฮาสิทาแขนทาขาทาหน้าทาคอประมาณใดนะคะ
ไปก็ นี่นะคะ
นี่ค่ะแล้วก็
ข้างนี้ขาวกว่าเนาะ
ใช่ๆๆเฮาก็ถูใส่กันพี่น้องมันสิคล้ายๆนุ่มๆแบบน้ำนมนะคะเป็นนุ่มๆลื่นๆนะคะแล้วก็ทาไปเลยค่ะอืมนี่
ทุกคนดูนี่อ่ะข้างนี้หนูทานะคะข้างนี้หนูไม่ได้ทาเนาะ
ทาไปเลยนะคะ นี่ค่ะทาวันละกี่รอบก็ได้พี่น้องคันบ่ย้านเปลืองนะคะ <laughs> นี่ทาวันละกี่รอบก็ได้คันบ่ย้านเปลืองเนาะแต่ว่าพี่พรทาส่วนมากเช้าเย็นพี่น้องขนาดเช้าเย็นนี่นี่ใช้แค่สองเดือนกว่ามันขาวได้ขนาดนี้เลยนะคะบ่เป็นธรรมดาเด้พี่น้องอืมหอมด้วยหอมอ่อนๆน้ำนมแล้วก็หอมกลิ่นโสมกลิ่นเอ่อโสมเอ่อของโสมโกรนะคะหอมแบบมันหอมใส่กันไหม
ไม่ดูขาวไหม
อธิบายว่าถือพี่น้องลองลองลองใส่เบิ่งนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวทาขาก่อนนะคะ
อืม นี่ค่ะ นี่ขาวจักแร้ก็ขาวนะคะ นี่บ่แม่นธรรมดาเดะพี่น้องมันขาวไปหมดอะ มันขาวมันขาวได้ใจมากนะคะ
ขาวมากเลยใช่ไหมแม่
ใช่ๆๆมันขาวได้ใจมาก อืม แล้วก็
อย่าลืมทาขาด้วยนะคะ
อืม แล้วก็ขาด้วยนะคะ นี่โอ๊ยเพิ่นมาอั่นให้พี่น้องเบิ่งอ้าวอีหล่าทาอยู่หั้นพี่น้องยังสิเห็นเนาะ นี่นะคะ แล้วปริมาณเราก็กะเอาพี่น้อง ปริมาณเราก็กะเอาว่าเราสิใส่ เออ อ่ะ ผสมให้เท่าๆกันนะคะ โอเคเราก็บีบใส่นะคะ นี่บีบใส่ค่ะ
ว้าวขาวมากเลยนะคะทุกคน
นี่ค่ะ นี่ อันนี้มันจะเป็นสีขาวน้ำนมค่ะ แต่อันนี้มันสิออกเหลืองๆนะคะ เหลืองอ่อนๆค่ะเราก็นี่
ขาขาว
ลูบๆใส่กันค่ะ นี่มันจะออกมาสีนี้เลย วึบ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
แม่แม่แม่ดู
หอม
นี่ขาว
นี่แล้วเราเราก็ทาเลยพี่น้อง ทาไปเลย ทาเลยค่ะวู้นี่นะคะ นี่ค่ะ ทาเลยค่ะ ทาเลยนะคะ พิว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 ทาเลยค่ะ นี่ จั่งซี้ตลอดนะคะ ใช้แบบนี้ตลอดนะคะ เช้าเย็นค่ะ แต่มื้อนี้เอามาทาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ มันขาวจริง มันขาวจริงๆบ่ได้ขาวเล่นๆเด้พี่น้องขาวแบบเห็นผลนะคะ
เขาเห็นผล
นี่นะคะ ขาวจริงๆค่ะนี่
นี่นะ นี่ แบบนี้นะคะเราก็ทาลงไปเลย
หือ ค่ะ ทาเลย เห็นบ่ขนาดน้องนิน่าใส่กับแม่ตลอดนะคะ นางจะใช้แม่กับแม่ประจำเลยเช้าเย็นค่ะ
แบบขาวมากเลย
บ่แพ้บ่หยังพี่น้อง เด็กน้อยผิวผิวเด็กน้อยก็ใช้ได้ แล้วนางก็ทาทาหน้าด้วยนะคะ นางก็ทาหน้าทาคอเหมือนแม่เลยค่ะ นี่นะคะ สิวฝ้าบ่มีแล้วพี่น้อง เพราะว่าเราใส่สิวฝ้าตรงนั้นเราผ่านไปแล้วนะคะ แต่กลางคืนเราก็ต้องใช้นะบ่แม่นว่าสิวฝ้าเบิดแล้วสิเซาใช้เดะครีมน่ะ พี่น้องก็ต้องใช้นำนะคะ พี่พรก็ใช้กลางคืนนะคะ
แม่
พอตอนเช้าเราอยากทาโลชั่นตรงใบหน้าก็ได้ แล้วแต่พี่น้อง แต่ว่า เน้นๆก็คือ ผิวเราค่ะ ทาเลยพี่น้องทาเลย มื้อละจักรอบก็ได้ถ้าบ่ย้านเปลือง <laughs> นะคะ ถ้าบ่ย้านเปลืองทาโลดนะคะ อันนี้แนะนำให้อีหลี อันนี้คือเราใช้เห็นผลถึงบอก มันขาวแบบขาวเนียน
ขาวเนียน
บ่ได้ บ่ได้ขาวหลอกขาวเนียนพี่น้องขาวเนียนๆเลย
นี่มันจะออกมาเป็นสี
ใช่ ขาวเหมือนผิวเด็กเลยนะคะ ขาวเนียนขาวงามพี่น้องเรานะคะ
นี่อย่างนี้ใช่ไหมแม่ อย่างนี้มาหนูจะทาขาแล้วนะ
แปลกเดะแปลกคือกัน
แม่จ๋าหนูจะทาขาแล้วนะ
เห็นตั้งแต่เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามันแนะนำให้เอามาขายทีแรกเนาะบอกว่าอ่าแฟนคลับบอกมันเห็นผลอีหลี ลองเบิ่งโอ๊ยตัวแรกก็บ่เชื่อเดะมันแม่นอยู่บ่อืมย้านแบบว่าเขาเจ้าสิตั๋วเราบ่น้อ หรือประมาณใดน้อ เราก็คิดไปหลายๆแง่หลายๆอย่างบัดนี้ก็เลยว่าเอ้าขายก็ขายลองเบิ่งแต่ว่าเราก็ต้องใช้นำเราต้องใช้เพราะว่าคันเราบ่ใช้เราสิบ่รู้ว่ามันแท้หรือบ่แท้นะคะจากวันนั้นถึงวันนี้นะคะพี่น้องมันมันเป็นเรื่องจริงอีหลีมันได้ผลจริงๆพี่น้องอือหือมันแปลกมากมันขาวจริงๆพี่น้องอีหลี
ดูค่ะ ดูผิวจะเท่าแม่แล้ว
<laughs> ใช่ ลูกสาวกับผิวเดียวกันเลยเห็นบ่พี่น้องนะผิวขาวมันผิวเด็กเลยนะคะนี่เนียนพอพี่น้องเนียนนุ่มเนียนนุ่มด้วยลูกสาวสิมักกอดแม่แล้วก็มักเอาแขนแม่ไปกอดแล้วก็หอมแล้วก็แม่ทำไมมันนุ่มอย่างนี้แม่ทำไมผิวนุ่มจังเลยทำไม <laughs> กลางคืนอีหลีนั่งสิแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวมันไม่ขาว
อืมอันนี้เป็นสบู่ค่ะลูกมันใช้ดีทุกตัวแหละพี่น้องนะคะเฮาก็บอกพี่น้องไปได้หลายตัว
เมรับแครีแพเซรั่มก็ได้นะคะ
แต่ว่าคือ <coughs> พี่น้องถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นล่ะเนาะเอ้าอันนี้คือเป็นเป็นเอ่อคู่ที่พี่พรใส่ประจำนะคะอันนี้คือเราใช้แล้วเราไม่ได้ขายเดี๋ยวไปให้พี่น้องเบิ่งนะคะเอาไปให้พี่น้องเบิ่งนะคะเออแต่ว่าคันพี่น้องอยากสั่งกสิจัดให้พี่น้องนะคะถามราคาเข้ามาได้เลยบ่แพงอันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่วนขวดนี้นะคะสี่ร้อยเก้าสิบพี่น้องมันเป็นแบบบิ๊กๆเลยพี่น้องนี่หัวปั๊มใหญ่เลยนะคะขวดนี้ใช้ได้นานมากแต่ว่าขวดนี่ปริมาณมันก็หน่อยๆแต่ว่าใส่คู่กันมันเป็นอย่างคือเห็นผลคักแท้พี่น้องเฮานะคะ
แม่แล้วหนูจะร้องเพลงอะไรอ่ะ
เห็นผลมากๆเลยแต่ตัวนี้จะได้นานกว่าตัวนี้ได้ละได้หลายกว่าพี่น้องเขาขวดใหญ่นะคะแต่พี่น้องก็ใส่คู่กันไปโหลดตัวใดเบิดก็สร้างตัวนั้นไปใส่ไปใส่บนว่า
เอาไป เลย
มันบ่ได้เบิดพร้อมกันนะคะนะคะเพราะว่าปริมาณขวดมันบ่เท่ากันเนาะพี่น้องเฮาเนาะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเด้อพี่น้องเฮาเด้อ
ไม่ร้องเพลงเหรอ
จะร้องไหมล่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
จะร้องเพลงอะไรมา อืมหอมจังเลยค่ะ
แม่แม่จะให้หนูร้องเพลงอะไร
ตัวหอม ฮะ
แม่จะให้หนูร้อง
ร้องเพลงอะไรก็ก็มาร้องสิคะจะร้องเพลงอะไร
เอ้าแล้วทุกคนบอกให้ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เอ้าแล้วแต่หนูตัวหนูถนัดเพลงอะไรก็มาร้องตะลูกป้าดพี่น้องให้กำลังใจขอบคุณหลายๆนะคะนี่ขอบคุณพี่น้องพี่น้องกดแชร์พี่น้องแชร์ซอยในเด้อผู้ละหนึ่งแชร์นะคะอยากให้พี่น้องเห็นนะคะว่าพวกเรามีอะไรดีๆมาบอกมาแนะนำพี่น้องขอแต่ว่าพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วแชร์ซอยกันแน่นะคะแชร์ซอยกันแต่ผลที่สุดก็คือพี่น้องแชร์นี่ล่ะคันพี่น้องบ่แชร์ก็สิบ่มีผู้ใดเห็นมากมายนะคะคันพี่น้องแชร์ออกไปแล้วพี่น้องก็สิเห็นหลายๆหลายๆก็สิบอกต่อๆกันไปอันนี้คือของดีเราใช้ได้ผลจริงประสบการณ์จริงปากต่อปากอันใดก็บ่สู่ปากต่อปากพี่น้องบอกกันจังซี่ล่ะ บอกกันตรงๆจังซี่ล่ะเนาะบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเฮาสิเอาคำใดมาบอกพี่บอกน้องมันมีคำที่แบบว่าเว่อร์ๆไม่มีนะมันบ่ฮู้ว่าสิเอาคำเว่อร์ๆแบบใดมาโฆษณามันเอาเป็นเรื่องจริงจากประสบการณ์จริงที่เราใช้จริงกันแล้วกันมาบอกพี่บอกน้องเนาะนะคะอ่ะถ้าบ่ร้องเพลงแม่ก็สิเศร้าเด้อโอเคเนาะพี่น้องเฮาเนาะ
แม่ไม่มีเพลงจะร้อง
เอางวดหน้าเฮาจังว่ากันพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาติดตามสองร้อยกว่าคนนี่ค่ะทาแล้วหอมด้วยนะคะทาแล้ว
ทาแล้วทาแล้วหอมเนียนนุ่ม
สิ ใช่ใช่สิรักพี่ละน้องเลยเด้วันนี้นะคะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆโอกาสหน้าฟ้าใหม่โอกาสหน้ามือรุ่นมือหน้าพุ่นล่ะเฮาก็สิมาไล่ยามพี่ยามน้องคือเก่าแต่อาจจะเวลาอาจจะไม่ใช่เวลานี้อาจสิไล่ตะเวนกว่านี้หรือไล่ค่ำกว่านี้เดี๋ยวพี่พรสิโพสต์บอกพี่น้องดอกว่าสิไลฟ์สดตอนใดจักโมงจักโมงเนาะพี่น้องเฮาเนาะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงมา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 บอกพี่น้องแน่เร็วมาบอกพี่น้องแน่เร็วจะปิดไลฟ์สดตรงนี้แล้วมาบอกพี่น้องแน
แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะช่อง
่ พร ภิรดีลำเพิด Official
ไปเต้นเพลงแบ็คพิงก่อ
ว้าว
น
เอาพี่น้องซ้ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมื้อหน้าพี่พรสิมาไลฟ์สดกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมนะคะอยากได้สินค้าตัวไหนทักมาค่ะอยากขาวสวยผิวนุ่มนวลผิวนุ่มคือผิวเด็กน้อยผิวเนียนๆแบบนี้พี่น้องทักเข้ามาเลยนะจ้าจะบอกให้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ